ผมเป็นเบาหวานครับ ตรวจพบประมาณช่วง อายุสัก 30 ปี ก็ใช้ชีวิตในวัยทำงาน ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่เรื่องอาหารการกินทำให้เบาหวานเนี่ยมัน ทำให้เกิดภาวะไตเสื่อม ส่งผลไม่ดีต่อร่างกาย ขาดวินัยในการรักษาต่อเนื่องครับ ส่งผลร้ายให้เกิดภาวะที่ไตวายเรื้อรังอย่างเงี้ย ผมเป็นเบาหวานครับ ตรวจพบประมาณช่วง อายุสัก 30 ปี ก็ใช้ชีวิตในวัยทำงาน ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่เรื่องอาหารการกินทำให้เบาหวานเนี่ยมัน ทำให้เกิดภาวะไตเสื่อม ส่งผลไม่ดีต่อร่างกาย ขาดวินัยในการรักษาต่อเนื่องครับ ส่งผลร้ายให้เกิดภาวะที่ไตวายเรื้อรังอย่างเงี้ย ผมอยู่ที่โคราชมีภาวะอาการที่บอกว่าแน่นหน้าอก น้ำท่วมปอด เกิดจากภาวะที่ ไตมันทำงานน้อยลงครับ ก็ได้รักษาตัวที่คุณหมอที่โคราชด้วยครับ ก็มีแผนว่าจะให้ลูกมาศึกษาต่อที่นี่มาที่กรุงเทพกันในชั้นม.4 อะไรเงี้ยมาหาโรงเรียน ก็ได้คุณภรรยาครับหาข้อมูล ในเรื่องของว่าโรงพยาบาลที่ไหนดูแลและได้ฟอกไตต่อเนื่อง ก็ทราบข้อมูลที่นี่ครับ ก็หาข้อมูลที่แล้วซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่มีโควิดระบาด ที่นี่ มีความอำนวยความสะดวกมากเลย มีห้อง VIP มีห้องแยกซึ่งเราจะไม่ไปปะปนกับคนอื่นครับ ก็ได้กรุณารับตัวเป็น ผู้ป่วย ซึ่งตอนนั้นฟอกไตก็มีอาการเหนื่อยอ่อนเพลีย ขาดกำลังใจ ก็ได้มาพี่ที่เนี่ย ดูแลครับ ผมมีภาวะซึ่งเขาเรียกน้ำท่วมปอดจะไม่ค่อยชอบด้วยแบบที่แคบๆกลัวต้องนั่งนอนหัวสูงๆหน่อย ข้อมูลพวกนี้ พี่ๆพวกนี้น่ารักมากรู้หมดเลย ว่าผม จะต้องการอะไรม่านไม่ต้องปิดเนี่ยเขาจะดูแลผมอย่างดี ซึ่งตอนฟอกเนี่ยผมก็ <coughs> ไม่มีความสบายใจในภาวะ4ชั่วโมงที่นอนฟอกนั่นน่ะไม่มีความสุขเลยครับ ก็อยากจะหา ช่องทางทางออกให้ชีวิตว่าเรา อยากจะหลุดพ้นตรงนี้ได้ยังไง ก็มีข่าวว่ามีโครงการดีๆที่นี่ครับว่าเรา ปลูกถ่ายได้นะ ได้พบกับ พยาบาลชื่อคุณมุกครับ แต่ที่เนี่ยคุณมุกได้อธิบายแล้วก็เรามีลำดับอะไรงี้ทำขั้นตอนที่ยุ่งยากทั้งหมดนะให้ผมเข้าใจได้ จน ก็ได้แนะนำทีมแพทย์ ได้รู้จักกับคุณหมอ ณัฐพล คุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญในด้านปลูกถ่าย ไตทางด้านนี้ครับ แล้วก็ได้พบคุณหมอธนัน ครับ เป็นแพทย์ที่อายุรแพทย์ที่ดูแลเฉพาะ ผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายไตเนี่ยโดยเฉพาะครับ ซึ่งเราก็เหมือนคนแปลกหน้ากันนะเวลาเรามาโรงพยาบาลเนี่ย ใครก็ไม่รู้จะมาผ่าตัดเรานะ เราไม่รู้เลยแต่คุณหมอก็ได้มีผลงานให้ความน่า เชื่อถืออะไรเงี้ย ผมว่าดูแรกพบว่าคุณหมอก็ยังหนุ่มๆอยู่เนาะ เราจะฝากชีวิตกับใครไว้เนี่ยค่อนข้างคิดเหมือนกันนะ แต่ทีนี้การบ้านของผมคือมันเราไม่อยากอยู่ตรงเนี้ยไม่อยากจะนอนฟอกไป นานๆอย่างเงี้ย คุณหมอน่ารักครับให้รายละเอียดตอบคำถามได้ทุกขั้นตอนเลย และสิ่งที่ผมสำคัญที่ผมเห็น ในบุคลิกของหมอทั้งสองท่านคือ มีความมุ่งมั่น มีความเมตตาครับเรียกเอาใจช่วยเอาใจใส่ ให้รายละเอียดทุกขั้นตอนกับเรา มุ่งมั่นที่จะคุณหายนะอย่างนี้ได้ ผมก็เกิดความมั่นใจ เชื่อมั่นจากคนแปลกหน้าก็กลายเป็นคนรู้จักกันแล้วคุณนุกก็ดำเนินการไปเรื่อยๆตามขั้นตอนของการที่เราจะต้องปลูกถ่ายไตครับ ผมมาฟอกที่นี่ช่วงเดือนพฤษภาถึงตุลาตอนนั้นเราก็ทำการ ตามขั้นตอนของการตรวจเช็คสภาพเพื่อเสนอ เรื่องอยู่แล้วนะครับใช้เวลาทั้งหมดประมาณ6เดือน ผมผ่าตัดเมื่อเดือนธันวาคมดูความ สะอาดความปลอดภัยเจ้าหน้าที่บุคลากรที่ให้ข้อมูลให้ข้อซักถามได้ทุกครั้งที่เรามีคำถามเกิดขึ้นเราจะได้คำตอบเสมอครับ ทำให้เรามั่นใจ อบอุ่นใจเมื่อได้มาใช้บริการที่นี่ครับสิ่งที่กังวลใจคือผมไม่เคยผ่านการผ่าตัดใหญ่ๆมาเลย มันก็เอ๊ะเราจะเจ็บแผลไหมเราจะอะไรยังไงไหม ก็ได้คุณหมอธนันเนี่ยได้แนะนำว่ามันจะมีขั้นตอนอะไรซึ่งความกังวลใจเหล่านั้นถามว่ามีไหมมันก็มีครับแต่ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากผู้ป่วยที่ต้องฟอกไตตลอด4ชั่วโมงเราก็อยากจะหลุดพ้นตรงนี้คือเกิดความกล้าที่เราจะต้องเสี่ยงเพื่อเข้าโครงการนี้ครับทีนี้ก็ได้พบหมอท่านหนึ่งครับคุณหมอวิสัญญีครับคุณหมอสุนีครับก็มาเล่าว่าขั้นตอนจะเป็นอะไร ซึ่งกระบวนการทั้งหมดในการรักษาเนี่ยมันเหมือน ความฝันครับ ซึ่งเราตื่นจากฝันร้ายของผมทั้งหมดในที่ผ่านมาเนี่ย ตื่นมากับสุขภาพที่ดีแล้วก็ความเจ็บที่เรากังวลใจว่าเอ้ยมันจะเจ็บมากไหมจะเกร็งจะอายจะอะไรได้ไหมเอาเข้าจริงก็เป็นแค่ช่วงหลังผ่าตัดแล้ววันรุ่งขึ้นแค่นั้นเองความเจ็บมันก็ รับได้มันไม่ได้กังวลใจอะไรมากขนาดนั้นครับ จะพบได้ว่าผมไม่มีไข้เลยไม่มีอาการแทรกซ้อน ผมว่าจะด้วยจากความสะอาดของสถานที่เครื่องมือบุคลากรที่มีความพร้อมครับ ก็ใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงครับ ออกมาผมก็ ตื่นมาก็รู้ตัวอยู่ ICU ก็ได้น้อง พยาบาลที่ห้อง ICU ดูแล จนไปถึงอยู่กับ วอร์ด 5 ขอบคุณ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ไทยนครินทร์นะครับ ขอบพระคุณ รองผู้อำนวยการฝ่ายพยาบาล อยู่โรงพยาบาลประมาณ 14 วัน แล้วก็พักฟื้นร่างกายฟื้นได้ไว สิ่งที่พบกับร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปคือเราปัสสาวะได้มากขึ้นครับ จากที่เคยสัก 500 ซีซีต่อวัน ก็เป็น ปัสสาวะได้ 1,000 ซีซีถึง 1,500 อย่างเงี้ยต่อวัน มันก็เกินความคาดหมาย ดีใจมีความสุขครับ อีกเรื่องหนึ่งคือ การจำกัดการบริโภคน้ำต่อวัน ได้วันละ 800 ซีซี โอ้โห ทานน้ำได้ 3,000 ซีซีต่อวัน มีความสุขมากครับ ครับผมอยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยโรคไตนะครับ ที่นี่ก็เป็น มีโครงการดีๆนะครับ ซึ่งมีความพร้อมทางทีมแพทย์ มีความสะดวกสะอาดปลอดภัย แล้วก็มีความเชื่อมั่นในการรักษา ท่านมีช่องทางที่จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ผมก็ขอบคุณที่ได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น กับชีวิตผมนะครับ ได้รับการปลูกถ่ายประสบความสำเร็จก็จะรักษา ดูแลโรคต้นทาง ทางคุณหมอที่นี่ก็ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ซึ่ง จะทำให้เบาหวานผมนี่ ได้รับการดูแลต่อเนื่องต่อไปนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจของผู้ป่วยโรคไตที่ ยังนอนรักษาอยู่ว่าที่นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ ที่ท่านจะสามารถหายได้ และกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติครับ